สวัสดีครับ Welcome to Ketchupz Studio นะครับผม เข้ามา vlog นี้เป็น vlog แรกนะครับผม vlog นี้ผมจะมารีวิวของเล่นต่างๆ ของเล่นหายากของ rare ของสะสมเท่ๆ ตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผมถึงอนาคตมาเรารีวิวของเล่นกัน เป็นถือว่าเป็น art piece อย่างหนึ่งนะครับผมมีค่าทางใจ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ก็เท่ไว้ก่อน อย่างเช่นตัวนี้เป็นงานของ Hajime Sorayama เอ๊ะ Hajima Sorayama เอ๊ะ Hajime Sorayama อ๋อถูกแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานโครมนะครับผม เป็น T-Rex สูงประมาณ สิบ นิ้วนะครับผม หล่อ งานของ Sorayama เนี่ยครับโลโก้เขาเป็นงานแบบสไตล์ จะเป็นวาดรูปผู้หญิงเป็น robot ต่างๆ robot ทำจากโครเมียมเป็น futuristic แบบ character ต่างๆ นี่เขาก็มา collaborate กับแบรนด์ไทยศิวาลัยนะครับผม แบรนด์ไทยศิวาลัย ตัวนี้ทำมาไม่กี่ร้อยชิ้นนะครับผมหายากอยู่เหมือนกัน เป็นงานโครเมียมสวยมาก detail เขา ไปต่อแถวมาเลยนะครับตัวนี้มีไม่กี่ร้อยชิ้น ยาวอยู่เหมือนกันนะครับผม อะไรยาวเหรออ๋อหางนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวก็จะมารีวิวกันให้อีกเรื่อยๆนะครับผม ปุ๊บๆแวบๆนะนะครับผมรีวิวต่อไปนะครับผม เป็นงาน figure นะครับผม ต่างๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าใครสนใจก็หลังไมค์ได้นะครับผม กดติดตามมา Ketchupz Studio ต่อนะครับผม แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ฝากกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับผม See ya.